สัพพาสวะสังวรสูตร ก็คือหนึ่งย่อมละด้วยทัศนะก็คือการเห็นในธรรมทั้งหลายที่ควรใส่ไว้ในใจและธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรใส่ไว้ในใจอันนี้เราพูดคุยไปแล้วนะแล้วก็สองก็คือละได้ด้วยสังวรความสำรวมระวังด้วยการสำรวมอินทรีย์ทั้งหกอันนี้เราก็พูดไปแล้วส่วนประการที่สามก็คือละได้ด้วยการซ่องเสพก็คือเสพบริโภคปัจจัยทั้งสี่นั่นเองวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันส่วนประการที่สี่ก็คือละได้ด้วยการยับยั้งเอาไว้ก็คือมีขันติความอดทนนั่นเองเดี๋ยววันหน้าเราจะคุยเรื่องนี้ต่อประการที่ห้าก็ละด้วยการเว้นก็คือเว้นในสถานที่ที่อันตรายและก็หกละด้วยการบรรเทาก็คืออกุศลวิตกก็คือละกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกและก็ประการที่เจ็ดก็ละได้ด้วยการอบรมโพชฌงค์เจ็ดนั่นเองก็จะขยายความโดยลำดับในวันนี้เรามาพูดคุยในข้อที่สามก็คือการละด้วยการเสพบริโภคปัจจัยทั้งสี่สำหรับผู้ที่เป็นนักบวชเนี่ยก็สำรวมในเรื่องของจีวรแต่ถ้าเราเองที่เป็นฆราวาสก็ในเรื่องของผ้านุ่งห่มถ้าเป็นนักบวชก็ในเรื่องของบิณฑบาตเสนาสนะกิลานปัจจัยเราเองก็ในเรื่องของอาหารบริโภคที่นั่งที่นอนหรือยารักษาโรคสำหรับแก้ไข้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องอาศัยยาปัจจัยทั้งสี่หรือเครื่องอาศัยทั้งสี่นี้เป็นสิ่งที่ชีวิตต้องอาศัยหรือต้องดำรงอยู่ให้ได้เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าปัจจัยปัจจัยแปลว่าเครื่องอาศัยและปัจจัยสำหรับชีวิตต้องอาศัยดำรงอยู่ได้เนี้ยก็มีอยู่ด้วยกันสี่ประการก็คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคเพราะนั้นเราเองที่เป็นพุทธบริษัทก็เวลาเสพปัจจัยทั้งสี่นี้ก็ต้องพิจารณาในการเสพหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการกระทำโดยแยบคายคือพิจารณาโดยแยบคายเพื่อเสพปัจจัยทั้งสี่นี้นั่นเองการพิจารณาโดยแยบกายเพื่อเสพปัจจัยทั้งสี่ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ละอาสวะทั้งหลายได้ ก็คือละกิเลสที่ดองอยู่ในจิตนั่นเองพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้พิจารณาไว้ว่าการพิจารณาโดยแยบกายนั้นพิจารณาอย่างไรประการแรกในข้อที่อาศัยเครื่องนุ่งห่มพระองค์ทรงตรัสสอนให้พิจารณาโดยแยบคายก็คือ พิจารณาเสพบริโภคเครื่องนุ่งห่มก็เพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดสัมผัสคือการกระทบหรือการถูกต้องอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายหรือเสพบริโภคเครื่องนุ่งห่มเพื่อปกปิดอวัยวะที่ยั่วให้เกิดความละอายหรือเกิดความอายเป็นวิธีพิจารณาที่ตรัสสอนให้พิจารณาในการเสพเครื่องนุ่งห่มอย่างแยบคายเมื่อพิจารณาแบบเนี้ยก็ชื่อว่าได้พิจารณาโดยแยบคายส่วนในประการที่สองก็คือการพิจารณาอาหารสำหรับการบริโภคก็ตรัสสอนให้พิจารณาว่า การบริโภคอาหารเนี่ยไม่ใช่เพื่อบริโภคเล่นไม่ใช่เพื่อความมัวเมาไม่ใช่เพื่อความสดใสหรือเปล่งปลั่งการบริโภคอาหารเพื่อความดำรงอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ของกายเพื่อยังชีวิตนี้ให้เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์ต่อพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติอันประเสริฐเพื่อความประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยคิดว่าเราจะระงับเวทนาเก่าจะไม่ยังเวทนาใหม่ให้บังเกิดขึ้นความไปคือความที่ระงับความลำบากความไม่มีโทษความอยู่ผาสุกจะมีแก่เราเพราะการบริโภคอาหารนี้เมื่อพิจารณาโดยแยบคายแล้วก็บริโภคบิณฑบาตหรืออาหารหรือคำข้าวต่างๆที่เราบริโภคนะพิจารณาถ้าเป็นนักบวชก็บริโภคบิณฑบาตด้วยความแยบคายถ้าเราเองเป็นฆราวาสก็อาหารที่บริโภคก็ต้องพิจารณาโดยแยบคายอย่างนี้ส่วนประการที่สามในการเสพบริโภคเสนาสนะที่อยู่อาศัยก็คือที่นั่งหรือที่นอนก็ทรงตรัสสอนให้พิจารณาว่าเสพบริโภคเสนาสนะที่นั่งที่นอนหรือที่อยู่อาศัยก็เพื่อกำจัดความหนาวเพื่อกำจัดความร้อนเพื่อกำจัดสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เสือกคลานทั้งหลายเพื่อบรรเทาอันตรายแต่ฤดูกาลเพื่อชอบในความหลีกเร้นเมื่อพินิจพิจารณาแบบนี้ก็ชื่อว่าพิจารณาโดยแยบกายเสพบริโภคเสนาสนะที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัยส่วนประการที่สี่ในการบริโภคยาบำรุงสำหรับการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทรงตรัสสอนให้พิจารณาว่าเสพบริโภคยาปรุงสำหรับผู้ป่วยไข้นั้นก็เพื่อกำจัดเวทนาทั้งหลายที่มีอาพาธต่างๆความเจ็บป่วยต่างๆเป็นมูลเพื่อที่จะได้หายเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อพิจารณาอย่างนี้ก็เสพบำรุงหรือเสพบริโภคยาปรุงสำหรับผู้ป่วยไข้ก็ชื่อว่าเป็นการพิจารณาโดยแยบกายแล้วก็เสพบริโภคยาปรุงสำหรับผู้ป่วยเจ็บไข้นั่นเองเมื่อพิจารณาโดยแยบกายบริโภคปัจจัยทั้งสี่นี้อาสวะคือกิเลสที่ดองอยู่ในจิตทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำให้เกิดความคับแค้นสร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนย่อมเกิดขึ้นแต่ถ้าพิจารณาโดยแยบคายอย่างนี้แล้วอาสวะทั้งหลายก็ย่อมจะไม่เกิดหรือที่เกิดแล้วก็จะละไปการพิจารณาบริโภคเสพปัจจัยทั้งสี่โดยแยบคายตามที่พระองค์ทรงตรัสสอนนี้ก็เป็นข้อที่พึงปฏิบัติแม้สำหรับผู้มุ่งปฏิบัติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือนักบวชไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ก็ต้องอาศัยปัจจัยทั้งสี่นี้ในการดำรงชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเสพบริโภคปัจจัยทั้งสี่นี้สำหรับบำรุงชีวิตอยู่เป็นประจำและถ้าไม่ได้พิจารณาโดยแยบคายก็ย่อมจะเป็นเหตุให้บริโภคปัจจัยทั้งสี่ด้วยตัณหาก็คือความดิ้นรนทะยานอยากติดอยู่ในรสของการเสพหรือการบริโภคเช่นติดอยู่ในรสของอาหารหรือกล่าวอีกอย่างว่าติดอยู่ในสุขเวทนา ที่ได้จากการเสพบริโภคปัจจัยทั้งสี่นี้ซึ่งมิได้พิจารณาสุขเวทนานี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาได้เมื่อตัณหาบังเกิดขึ้นก็จะนอนจมหมักหมมอยู่ในจิตแม้ว่าตัณหาที่ปรากฏจะรู้สึกว่าบังเกิดขึ้นและก็หายไปเป็นบางครั้งบางคราวหายเป็นช่วงๆแต่ว่าที่หายไปนั้นก็คือความรู้สึกที่หายไปส่วนตะกอนของตัณหานั้นก็ยังตกนอนจมอยู่ในจิตอันเนี้ยที่เรียกว่าอาสวะก็กลายเป็นอาสวะอนุสัยดองอยู่ในจิตและในข้อนี้ทุกๆคนถ้าพิจารณาดูโดยตรงก็คือถ้าย่อมเห็นได้พิจารณาให้เห็นได้ว่าอีกความติดนี้ซึ่งเป็นตัวอาสวะนั้นเมื่อบังเกิดขึ้นก็จะได้จากการเสพบริโภคปัจจัยทั้งสี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาหารที่เราบริโภคมาตั้งแต่เกิดความติดใจในรสในประเภทของอาหารนั้นย่อมจะมีอยู่และก็จะทำให้ต้องการที่จะบริโภคอาหารอย่างที่เราเคยบริโภคหรือรสชาติของอาหารที่เราเคยบริโภคอยู่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคนทุกชาติทุกจำพวกจึงมีความติดอยู่ในอาหารที่ตนได้บริโภคมาตั้งแต่เกิดอยู่ด้วยกันอย่างเช่นพวกเราชอบอาหารไทยอย่างเงี้ยก็ต้องบริโภคอาหารไทย หรือคนต่างประเทศที่เขาอยู่ในประเทศนั้นๆเขาก็ชอบบริโภคอาหารของประเทศเขา ซึ่งความติดนี้ก็ค่อยๆมีขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนถึงเป็นความติดที่นอนจมอยู่ แม้ในร่างกายและตนเองก็ไม่รู้สึกว่าความต้องการอาหารจะตกอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหนแต่ว่าเมื่อพบอาหารที่เราเองถูกใจก็จะรู้สึกขึ้นมาเองว่ารสชาติเราเคยสัมผัสเราเคยกินแต่ถ้าอาหารที่ผิดจากที่ตนเองเคยบริโภคมา จนติดฝังอยู่แล้วถ้าไม่ได้อาหารเช่นนั้นบางคนก็อาจจะไม่อยากบริโภคหรือไม่ชอบจะต้องได้อาหารอย่างที่ตัวเองเคยบริโภคจึงจะชอบและแม้ความติดอย่างอื่นอย่างเช่นติดยาติดสุราอย่างนี้เป็นต้นในที่แรกก็เสพไม่ติดแต่พอเหตุที่ได้เสพสุราหรือเสพยาเสพติดบ่อยๆความติดก็จะค่อยๆบังเกิดขึ้นฝังลึกลงไปก็เป็นไปทางร่างกายแล้วก็ทำให้ต้องการที่จะดื่มสุราต้องการที่จะเสพมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่ติดอยู่นั่นแหละก็เป็นทางกายก็มีทางใจก็มีซึ่งทางใจนั้นเรียกว่าอาสวะหรืออนุสัยก็คือสิ่งที่ดองอยู่ในจิตอนุสัยก็คือนอนจมติดอยู่ในใจเหมือนอย่างติดยาเสพติดอย่างเงี้ยให้โทษอย่างเช่นเราติดสุราอย่างเงี้ยก็เป็นอาสวะอนุสัยซึ่งเป็นไปทางกายสิ่งอันใดที่ได้เสพคุ้นได้ซ่องเสพอยู่บ่อยๆก็จะได้ทำบ่อยๆก็ย่อมจะบังเกิดภาวะทุกๆคนย่อมจะมีภาวะอย่างนี้อยู่แม้ทางร่างกายซึ่งน่าจะเป็นร่างกายโดยเฉพาะอย่างเช่นมือใช้มือขวาของทุกคนในการเขียนหนังสือตั้งแต่เด็กๆหยิบจับทำอะไรทำงานด้วยมือขวาเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจึงใช้มือขวาเขียนหนังสือได้สะดวกหรือทำงานได้สะดวกเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการติดอยู่แม้ทางกายอันเกิดจากการซ่องเสพหรือการเสพจนคุ้นนั่นเองแต่ในทางพระพุทธศาสนาแสดงทางจิตใจ ที่สั่งสมเก็บอยู่ในจิตซึ่งเป็นฝ่ายไม่ดีคือฝ่ายชั่วเรียกว่าอาสวะหรือเรียกว่าอนุสัยคือเป็นการเก็บชั่วแต่ถ้าเป็นส่วนดีก็เก็บไว้เหมือนกันสั่งสมไว้เหมือนกันแต่ไม่เรียกว่าอาสวะอนุสัยเรียกว่าบารมีก็คือเก็บดีเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะได้เข้าใจได้ง่ายนะอาสวะก็คือเก็บชั่วบารมีก็เก็บดีเราจะได้เข้าใจในตัวเองตัวเรามีทั้งดีและก็มีทั้งชั่วแม้ในทางร่างกายก็ยังเก็บเอาไว้เหมือนอย่างมือซ้ายมือขวาที่เราใช้ทำนู่นทำนี่มันก็จะเกิดความถนัดแม้อย่างอื่นก็เหมือนกันทั้งทางกายทั้งทางจิตใจสิ่งอะไรที่มีการซ่องเสพหรือมีการเสพหรือมีการปฏิบัติกระทำอยู่บ่อยๆแล้วทั้งทางกายทางจิตใจย่อมทำให้ติดใจทั้งสิ้นทำให้เกิดความคุ้นเคยในสิ่งที่เสพบ่อยๆที่ทำบ่อยๆนั้นเพราะฉะนั้นการซ่องเสพเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเรารู้ว่ามีสัจจะคือความจริงอยู่ว่าการปฏิบัติเพื่อซ่องเสพหรือการเสวนาการซ่องเสพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเสพปัจจัยทั้งสี่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเสพต้องบริโภคกันอยู่ทุกๆวันฉะนั้นหากไม่พิจารณาโดยแยบคายการซ่องเสพก็จะทำให้เกิดตัณหาที่สืบเนื่องมาจากความสุขนี่แหละที่ได้จากการซ่องเสพคือทำให้ติดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาแล้วก็ลงไปเป็นอาสวะติดอยู่ในจิตโดยลำดับฉะนั้นเมื่อไม่พิจารณาในการซ่องเสพซึ่งซ่องเสพอยู่เป็นประจำเนี่ยโดยแยบคายแล้วการซ่องเสพปัจจัยทั้งสี่นี้จึงเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เก็บชั่วเป็นอาสวะดองจิตอันเนื่องมาจากการบริโภคปัจจัยทั้งสี่นั่นเองฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสสอนให้พิจารณาโดยแยบคายโดยความก็คือเพื่อที่จะไม่ให้บริโภคปัจจัยทั้งสี่เนี่ยก่อตัณหาก่ออาสวะก็คือไปเก็บชั่วและในการพิจารณาก็ตรัสสอนให้พิจารณาโดยความก็คือการบริโภคนั้นอันที่จริงไม่ใช่บริโภคเพื่อที่จะได้ความติดใจยินดีแต่บริโภคเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงนั่นเองเมื่อบริโภคให้รู้ตามเป็นจริงได้อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากจะทำให้เราได้มองเห็นว่าแม้การเสพปัจจัยสี่เนี่ยมันก็มุ่งให้เกิดประโยชน์จากการบริโภคและนอกจากว่าจะบริโภคเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันยังสืบไปถึงการดำรงชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรคือบริโภคเพื่อดำรงชีวิตอยู่เพื่ออนุเคราะห์ต่อพรหมจรรย์คือเพื่อที่จะใช้ชีวิตประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นความประพฤติที่ประเสริฐคือเป็นความประพฤติที่ดีเป็นความประพฤติที่เป็นประโยชน์ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจจึงทำให้มุ่งที่จะบริโภคปัจจัยทั้งสี่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ร่างกายแก่การดำรงชีวิตเพื่อที่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประกอบคุณงามความดีเมื่อเป็นดังนี้บริโภคดังนี้ได้ก็ ได้สติปัญญาที่มีความระลึกได้มีความรู้ถึงประโยชน์ก็จะทำให้เป็นการป้องกันตัณหาป้องกันอาสวะมิให้เพิ่มเติมเข้าไปอีกทำให้อาสวะเก่านั้นถอยกำลังลงไปได้เพราะฉะนั้นการบริโภคโดยความแยบคายจึงเป็นเหตุละอาสวะได้ละอาสวะที่ดองอยู่ในจิตได้ข้อหนึ่งอันนี้เป็นข้อสำคัญในการเสพปัจจัยทั้งสี่เพราะเราต้องเสพปัจจัยทั้งสี่อยู่แล้วแต่เราจะทำอย่างไรเพื่อให้เสพปัจจัยทั้งสี่แล้วละอาสวะได้ด้วยก็นำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเอง